คลิปนี้เราอยากจะออกมาขอบคุณลูกค้าที่น่ารักของเราทุกคนที่ได้มีการสนับสนุนเราทั้งเจ้าเนื้อทอดแบบเส้น เนื้อทอดแบบแผ่นที่มีการโปรโมทในเดือนนี้เดือนแรกเลย แล้วก็หมูทอดแบบเส้นแบบแผ่นก็แล้วแต่ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ให้การต้อนรับอย่างดี โดยเฉพาะเจ้าเนื้อทอดแบบแผ่นนะทุกคนรู้ปะ เราไม่คิดว่ามันจะแบบว่าเออขายได้เยอะขนาดนี้สำหรับเราเองนะสำหรับร้านเราที่เรามีการโปรโมทไปอ่ะ มันขายได้ในเดือนเนี่ยเดือนเดียวทุกคนสามสิบสามถุง จากทั้งหมดที่จะเป็นของแค่เนื้อทอดนะเก้าสิบเก้าถุงทุกคน แต่อีแบบแผ่นไปแล้วสามสิบสามถุงจ้ะไม่รวมหมูทอดไม่รวมอื่นๆจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะแบบ เออเรารู้สึกทึ่งรู้สึกแบบ เฮ้ยทุกคนชอบมันทุกคนเออกินแล้วอร่อยอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราพอเห็นลูกค้าแบบเอาไปทานเอาไปลองซื้อกินดูแล้วอร่อยแล้วกลับมาแบบมี feedback ให้เราดีๆกลับมาคอมเมนต์ให้เราดีๆแบบเนี้ยลองทานดูบ้างเว้ยลองกินดูบ้างเออมันกินเข้ากับข้าวเหนียวร้อนๆกินกับข้าวสวยร้อนๆคือแบบ มันมันอร่อยกว่าแบบเส้นสำหรับเรานะแต่สำหรับคนอื่นไม่รู้แต่แบบ สำหรับสำหรับเราคือแบบเออแม่งอร่อยกว่าจริงๆจริงๆเลยอ่ะแบบ ติดไปแล้วอ่ะถ้าที่ถ้าที่บ้านอ่ะเวลาแบบว่าทอดของลูกค้าแล้วพอมีเหลือนิดๆหน่อยๆเราจะเก็บไว้กินเองจ้ะไม่แบ่ง ขอกินเองด้วยก็เลยแบบเอออยากจะออกมาขอบคุณทุกคนที่แบบว่า สนับสนุน ให้เราได้มีส่งต่อความอร่อยให้กับทุกคนทุกคนทานเรารู้สึกอร่อยรู้สึก happy กับมื้ออาหารนั้นๆอันนี้ต้องแบบมันเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับเราได้มากขอบคุณมากจริงๆเลยครับ